Mister Tarot Channel สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงของเปิดไพ่สองดวง ครั้งนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับคำทำนายจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ พร้อมที่จะเลือกไพ่กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปดูผังไพ่กันเลยนะครับ ในผังจะมีไพ่อยู่จำนวนทั้งหมด หก ใบนะครับ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยก็จะมีหมายเลขนะครับ โดยมีตั้งแต่หมายเลขหนึ่งนะครับ จนถึงหมายเลขหกตามลำดับเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะเลือกไพ่เนี่ย ให้ทำจิตใจให้สงบก่อนและตั้งจิตใจให้แน่วแน่ ว่าไพ่หมายเลขใดคือไพ่ที่คุณชอบมากที่สุดนะครับ ต่อจากนี้ไปผมจะให้เวลาคุณหนึ่งนาทีนะครับสำหรับการตัดสินใจในการเลือกไพ่ในครั้งนี้นะครับ
Okay.
ผ่านไปหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามารับฟังคำทำนายกันได้เลยนะครับ ไพ่เบอร์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือไพ่ Ace of Cups นะครับ Ace of Cups นะครับ ไพ่ใบนี้ให้ความหมายในเชิงบวกนะฮะ ในเรื่องของโชคลาภ คุณเองเนี่ยอาจจะมีโชคที่เกี่ยวกับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เช่น คุณอาจจะได้บ้าน หรือว่าได้รถอะไรทำนองนี้นะครับ ผมแถมให้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ใครก็ตามที่ได้ไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีโชคในเรื่องเกี่ยวกับความรักทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ หรือที่บ้านๆเราเรียกกันว่า มีเมตตามหานิยมนั่นเองล่ะครับ ใบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ มาฟังคำทำนายใบที่สองกันเลยครับ เลือกไพ่ใบที่สองนะครับ คือไพ่ The Star นะครับ สัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นเป็นสุขครับ ความหมายง่ายๆเลยนะครับของไพ่ The Star ก็คือ ความหวังโชคลาภของคุณกำลังคืบคลานเข้ามานะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อกันด้วยคำทำนายหมายเลขสามกันเลยนะครับ คุณเลือกไพ่ใบที่สามนะครับ ไพ่ใบที่สามก็คือ ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ ก็คือเป็นไพ่แห่งความโชคดีนั่นเองนะครับ ไพ่ The Wheel of Fortune ครับ ใครได้ไพ่ใบนี้นะครับ ทำงานเกี่ยวกับที่ดินให้ผลค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ รวมถึงการขายที่ดินนะครับ จะขายเองก็ดี หรือจะไป ไปรับเปอร์เซ็นต์บวกเขาก็ดีนะครับ รับรองว่าคุณได้แน่ๆเลยครับ คำทำนายโดยทั่วไปนะครับ หมายถึงว่าโชคลาภและสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ ให้รีบเร่งในการงานต่างๆนะครับ ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนิดเดียวเองนะครับ ผ่านกันไปแล้วสามใบนะครับ ต่อมามาดูคำทำนายใบที่สี่กันเลยนะครับ ครับไพ่ใบที่สี่ก็คือไพ่ The Sun นะครับ โอ้โห ได้ไพ่ใบนี้นะครับ นับว่าโชคดีทีเดียวนะครับ ไพ่ The Sun นะครับ ไพ่แห่งขุมพลังและความสำเร็จ ใครได้ไพ่ใบนี้โชคดีครับ จะทำมาค้าขึ้น ทำกิจการใดๆก็พบแต่ความสำเร็จ หากมีอุปสรรคเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ มักมีลาภลอยจากผู้ใหญ่อยู่บ่อยๆนะเน้นนะครับ บ่อยๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ และจากสถิติที่ผมดูไพ่มาเนี่ยนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่มักจะถูกหวยรางวัลใหญ่ และมีโชคดีแบบฟุกๆอะครับ ฮ่า ว่าแล้วก็อยากโชคดีแบบนี้บ้างจังเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ เลือกไพ่ใบที่ห้านะครับ ก็คือไพ่ The Tower นะครับ ไพ่ใบนี้ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ครับ ไพ่ The Tower ไพ่ตึกถล่ม สัญลักษณ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะครับ ก็ ผมมีความคิดเห็นว่าก็คือไม่ต้องไปหวังลุ้นโชคหรือว่าเสี่ยงดวงอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือให้เราเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ ประคองตัวเลี้ยงชีพให้ผ่านพ้นไปได้ก่อนก็พอแล้วนะครับ บางคนเนี่ยถูกยึดบ้านนะฮะ
Okay.
เจ้าหนี้โทรหา บางท่านก็โดนยึดรถอะไรทำนองแบบนี้นะครับ ความหมายของไพ่ใบนี้เลยนะครับ ก็เหมือนกับ บ้านเราในช่วงนี้นั่นแหละครับ ก็คือเป็นช่วงของเอ่อ เศรษฐกิจในช่วงของขาลงนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับ ต่อไปก็เป็นไพ่หมายเลขหกนะครับ ใบสุดท้ายของสำรับนะครับ ก็คือไพ่ The Hermit นะครับ ก็คือไพ่คนแก่ถือตะเกียงนั่นเองนะครับ ไพ่ The Hermit นะครับ ไพ่แห่งสัจธรรม นะครับ ภาพรวมคำทำนาย หมายถึงชีวิตของคุณในช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบราบเรียบและค่อนข้างที่จะสันโดษ หญิงใดนะครับ ได้ไพ่ใบนี้มักมีคู่อายุมากกว่าเป็นสิบปีบวกนะครับ แหม ไม่ค่อยอยากได้กันเลยใช่ไหมล่ะ ทำนายเรื่องโชคลาภโดยทั่วๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า อาจจะมีบ้างนะครับ ที่แบบคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวอยู่แบบสันโดษนะครับ เพราะคุณเองอะส่วนใหญ่เนี่ย ก็ไม่ไม่ค่อยที่จะหวังอะไรที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ มีข้อแนะนำเพิ่มเติม แนะนำให้ทำงานอดิเรกอะไรก็ได้นะครับ ที่คุณชอบ แล้วงานที่คุณทำเนี่ย จะสามารถตอบโจทย์และทำให้เกิดผลดีของคุณได้เองในอนาคตนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับกับการทำนายไพ่หกใบของเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ